เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่แปลงเพียรธรรมหนึ่งนะคะ ตอนนี้ท่านอาจารย์หมอเขียวแล้วก็พี่น้องของเราเริ่มปฏิบัติการในการที่จะปลูกพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงนะคะ โดยการทำเพิ่ม ปริมาณพื้นที่ปลูกให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะเพิ่มดินในการปลูกค่ะ โดยเช้านี้พี่น้องแล้วก็ท่านอาจารย์
ไม่เอาไปขายต้องไปผสม
ช่วยกันนะคะที่จะขนดินไปเสริมแนวคันแปลงของเรานะคะ
ต้อง
มีออเดอร์แล้วนะหนูทยอยโทร
เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ปลูกให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ตามลูกค้า
นั่นแหละเด็กๆก็ทำได้เลยก็บอกสูตรไปแล้วนี่
ยิ่ง สถานการณ์ตอนนี้นะคะพี่น้องของเราเอ่อ
ส่วนหนึ่งเอา ใบไม้ที่ใบไม้ที่เป็นขุยเป็นอะไรแล้วนี่ก็จริงๆเอาเข้าเครื่องปั่นก็ได้
จะ
อื
ถ้ามันไม่ละเอียดนักนะ
ม
เครื่องปั่นลุงตู้มีอยู่เอาเข้าเครื่องปั่นปื้มมันก็ละเอียดออกมาเลย
อืม เหรอ อ๋อ ลุงตุ้งเขาไปปั่นอะไรจ้าเนาะไปปั่นผงถ่านไม่ใช่เหรอ
ไม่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 
อืมอย่างที่บอกนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ
มีเครื่อง
พี่น้องของเรามีความเจ็บป่วย แล้วก็มีต้อง
ปั่นมันก็ละเอียดออกมาเลย
มีความต้องการพืชผักแข็งแรงที่
จะปั่นดินด้วยก็ได้ทุบดินด้วยก็ได้ถ้าดินมัน
เราทำเป็นน้ำผักปั่นนะคะ
ไม่ไม่ต้องไปทุบให้มันยากอ่ะเข้าเครื่องปั่นแล้วผสมเสร็จก็
ซึ่งไม่เพียงพอกับความต้องการ เราก็เลยต้องเสริม
จริงๆผสมทั้งดินทั้งนั้นก็ได้ถ้าเข้าเครื่องปั่น
ตรงบริเวณร่องนะคะ
เนี่ยอาจารย์ต้องมาดูการผลิตก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวไปแล้วมันไม่ได้ตามสูตรนะอาจารย์นะ
ร่องแปลงให้มากยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณการปลูกนะคะ ให้เพียงพอกับ
เด็กมันแท็กไปแล้วบอกเอ้ยทำไมสีมันแห้งๆวะ
ความต้องการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องสามารถไปปลูกเองพึ่งพาตัวเองได้เนี่ย
สูตรอาจารย์เปล่า พอมาแรกๆนี่ดำปีเลยว่าทำไมมันล็อตที่สองมันขาวอย่างนี้
เราจะทานเมื่อไหร่ก็ เด็ดมาปั่นได้เมื่อนั้นเลยนะคะไม่ต้องรอ
เออ ก็ไม่เป็นไร จริงก็ใส่น้ำไปหน่อยมันก็จะสีดำ
อ๋อก็จะดำใช่ไหมจ๊ะก็ใส่น้ำเยอะ
ซึ่งแนวทางของเราก็คือ
ๆอ่า
ให้พี่น้องได้ไปสามารถพึ่งตนเองได้นะคะเราแค่
น้ำไปได้ อยากให้ดำมากก็ใส่ถ่าน
ทำเป็นตัวอย่างวิธีการปลูก
ใส่ถ่านไว้
เอ้าคนอื่นเขาใส่ผงถ่านนะที่เขาดำๆมันก็ใส่แล้วก็ใส่ถ่านใส่
วิธีการกินนะคะ ค่ะ
ตรงนั้นนะใส่แกลบดำใส่ถ่านแต่เราไม่ต้องหรอกเราก็ของจริงนี่มันไม่จำเป็น
ใช่มันเป็นธรรมชาติ
นี่
แต่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเออนัดยินดีเขาออกแบบโลโก้ใหม่แล้วคือเขาแบบว่าเอาเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวแล้วเดี๋ยวจะจะเป็นแบบพิมพ์สกรีนถ้าอาจารย์ดูแล้วโอเค
อืมพี่น้องของเรานะคะ แล้วก็รวมทั้งท่านอาจารย์ค่ะปฏิบัติการภาคเช้านะคะ
โอ้ก็ว่าจะพิมพ์แบบอย่างห้าโลสองโลก็อาจจะ เออเป็นติดแบบพิมพ์น้อยๆ เพราะไปมาส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งสั่งทางออนไลน์เนี่ยสั่งยี่สิบโลสิบสองโลอย่างเงี้ยให้เรามาแพ็คถุงละสองโลมันก็ เสียเปลืองถุงด้วยเสียเวลาด้วย
อืม
อืม
ก็เลือกให้มัน
โทรไปบอกลูกค้าห้าโลได้ไหมไงเสร็จแล้วต้องโทรไปบอกลูกค้าใหม่ว่าห้าโลไม่มีถุงเอาสองโลไปก่อนนะ
<laughs> อย่างที่บอกว่าช่วงนี้สถานการณ์ความต้องการนะคะ
เพราะถุงหาซื้อไม่ได้ไงยังไม่ได้ซื้อ
เริ่มมีมากยิ่งขึ้น ต้องขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์ค่ะ
อืมว่าไง
ท่านอาจารย์คะ ช่วงนี้สถานการณ์ พืชผักแข็งแรงของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
อืมสถานการณ์ก็ ยังไงดีล่ะ นะ มันก็ก็โตไม่ทัน <laughs> คือโตไม่ทัน
โตไม่ทัน <laughs> ค่ะ
โตไม่ทันใช้สถานการณ์คือพี่น้องประชาชนก็มีความรู้นะ
ค่ะ
มีปัญญา
ค่ะ
มีความรู้มากขึ้นว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ อ่าพอมีความรู้มากขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะ อ่าพี่น้อง
ไหนนะได้รู้นั่นแหละ
มีความดีมีปัญญา
ของไปทอดไปไหนอะตัว
อ่ารู้ว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ก็มีความสนใจ นะที่จะ เอาไปกินไปใช้ไป นะไปปลูกกัน นะก็เป็นเรื่องที่ดี
แล้วไปแล้วเราขับไปเอาต้นไม้มาปลูก
แต่เพียงแต่ว่า มันทำไม่ทันนี่แหละปัญหามันก็อยู่ที่ว่าทำไม่ทัน
ตอนเย็นเหรอ
ค่ะ
นะ ก็เลยต้องช่วยกันทำ
อ๋อ
คนทำไม่ทันก็ต้องช่วยกันทำ
แดดมันร้อนใช่ไหม
เราก็ต้องช่วยกันปลูกช่วยกันทำพี่น้องประชาชนก็ต้องช่วยกันปลูกนะ
เย็นมันมาไม่ถึงสักทีนี่
ช่วยกันปลูกช่วยกันทำมันถึงจะพอไม่งั้นก็ไม่พอ
ค่ะ
เพราะมันดีต่อสุขภาพอะนะมันดีมากเลย นะเป็นอาหารเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพร่างกายดีขึ้นเร็ว
ค่ะ ค่ะ
โรคลดลงได้เร็วร่างกายดีขึ้นเร็ว ก็เลย
ไม่เรา
ก็ถือว่า
เราก็ปลูกแล้วก็ไปควบต่อ
ถือว่าเป็นสิ่งที่
ประสบความ
ที่เขาอยาก
ดีมาก
สำเร็จนะคะ
ได้อ่ะ
พระพุทธเจ้าก็ตรัสอะหญ้ากับแก้จะเป็นอาหารอย่างดี
<chuckles> ค่ะ
ท่านก็ตรัสว่าหญ้ากับแก้คือพืชที่เกิดได้ง่าย นะ แม้ไม่ต้องไถ ก็เกิดง่าย
ค่ะ
นะเกิดได้ง่ายได้มากนะ
นะ
นั่นแหละ
ตรงไหนอ่ะพี่กล้วย
พืชที่เกิดได้ง่ายได้มากกันแหละคือพืชวันนาเก้าพืชพื้นบ้าน พืชเกิดง่ายพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงนั่นแหละ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นพืชที่ดีเพราะงั้นเราก็ต้องช่วยกันปลูกอะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่สวนป่านาบุญสามเนี่ยพี่น้องช่วยกันปลูกรวมทั้งเสริมบริเวณร่องแปลงให้ได้พื้นที่มากยิ่งขึ้นนะคะ
ช่วยกัน ใช่ใช่
จริงๆแล้วก็คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะค้าขายไปได้ตลอด แต่ว่าเราทำเป็นตัวอย่าง อันนี้คือจุดประสงค์ในการที่จะเราเผยแพร่ให้พี่น้องได้องค์ความรู้ใช่หรือเปล่าคะท่านอาจารย์
ใช่ใช่เราให้ปัญญาเป็นหลักไงเราหนึ่งเราทำกินของเรานี่แหละนะทำกินของเราให้เราอยู่รอด
ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำกินนะให้เราอยู่รอด นะ ก็เออเราก็คิดว่าน่าจะ
ใครตรงนั้นนี่โดน
ถ่ายทอดความรู้นี้ให้ประชาชนได้มีความรู้นะ
ค่ะ
เราเราได้อยู่รอดแล้วเราพอกินของพวกเรา เออเราก็ต้องการให้ประชาชนนั้นมีอยู่มีกินพออยู่พอกินด้วย นะ เราก็เลยเริ่มต้นให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันกันไป
เรามันน้อย ไม่งั้นจะไปรื้อออกมาปลูกที่อื่น
ค่ะ
ทีนี้ เป้าหมายหลักก็ให้ความรู้นี่แหละทีนี้มันเราปลูกไม่ทัน นะมันก็ไม่พอนะมัน
ใช่รื้อตอนนี้แต่ถามไงเพราะว่าพี่เป็นคนปลูกใช่ไหมล่ะ
มันไม่พอกับที่จะ แบ่งได้มากๆอ่ะ
เออ
ก็ต้อง
ค่ะ
ถามว่ามันอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ช่วยกัน นะ ช่วยกันปลูกช่วยกันทำ มันถึงจะพอ
ค่ะ
นี่แหละเป็นเป็นประเด็นสำคัญก็ให้ช่วยกันปลูกช่วยกันทำ
ค่ะ
ถามอย่างตอบอย่าง
ก็จะได้อาหารดีสุขภาพดี
ไม่ได้อยากรู้สภาวะอยากรู้แค่เหตุการณ์
ไปสู่เศรษฐกิจที่ดี อาจารย์ตั้งใจอยากให้ประชาชนเนี่ยทำไปจนถึง
เหตุการณ์แต่เราบอกเขาว่าเออมัน
เศรษฐกิจที่ดีด้วยได้อาหารดีได้สุขภาพดีแล้วก็เป็นเศรษฐกิจให้กับประชาชนด้วยเขาก็ค้าขายได้ด้วยนะพอได้เลี้ยงชีพแต่ว่าไม่ต้องการที่จะให้ค้าขายแพงเกินไป
ค่ะ
นะที่ทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อน
ค่ะ
คือให้อยู่รอดทั้งผู้ผลิตทั้งผู้บริโภคนะอยู่รอดไปด้วยกันนะดีนะ
ค่ะ
อย่าให้แพงเกินไปเท่านั้นแหละแต่
เปล่าเปล่าเปล่าพี่เข้าใจ
ค่ะ
ต้องการให้เป็นอาชีพให้กับประชาชน
ผิดแล้วเราไม่ได้บังคับ
ค่ะ
คนไทยเรา
เราแค่ถามว่าพี่ปลูกอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอยู่ตรงไหนเราอยากรู้จุดเราอยากรู้จุด
จะได้มีอาชีพที่มั่นคงเพราะว่า เขาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะ นะเพราะฉะนั้นถ้าคนมีปัญญาชัดเจนว่าเป็นประโยชน์คนก็จะเอาไปกินไปใช้นะคนจะบริโภคมันก็เป็น
ค่ะ
ถ้าทางช่วงนี้แต่ลงไม่ค่อยดี
เป็นอาชีพที่มั่นคงยั่งยืน
ค่ะ
อืม
อ่ะเอาไป
ค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่าสาธุ
ท่านอาจารย์ในภาคเช้าวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปก็คือแนวทางของเราก็คือให้ปัญญาพี่น้องประชาชนในการที่จะสามารถพึ่งตนได้นะคะ ไม่ว่าจะการปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ ให้สามารถมีอาอาหารดี รวมทั้งสุขภาพดี เศรษฐกิจดี พี่น้องก็สามารถที่จะถ้าเกิดว่าเหลือเยอะก็เอาไปค้าขายแล้วก็ขายในราคาที่ถูกเพื่อที่จะแบ่งปันกันนะคะ และก็ที่สำคัญค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสานพลังกับมิตรดีได้เนี่ย การเป็นเครือข่ายมิตรดีก็จะช่วยเสริมหนุนกันนะคะ ในจุดต่างๆ รวมทั้งการแบ่งปันกันด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อย่างที่พระพุทธเจ้าหรือว่าพ่อครูสมณะรวมทั้งท่านอาจารย์หมอเขียวพาทำก็คือการที่จะคนดีมีศีลมารวมพลังกัน แล้วก็สานพลังกันค่ะ นี่คือกิจกรรมดีๆในภาคเช้าวันนี้นะคะ ที่สวนป่านาบุญสามสวนเพียรธรรมค่ะ ท่านอาจารย์ก็พาพี่น้องเพียรทำเพียรปลูกนะคะ เพื่อให้ได้ผลผลิตเพียงพอกับความต้องการ แต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องก็ต้องช่วยกันนะคะ ที่จะพึ่งพาตัวเองด้วยนะคะ ค่ะเช้านี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ